โปรตีนจากพืชและสัตว์อะไรดีกว่ากันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมอ่านงานวิจัยมาเยอะมากตลอด 10 ปีที่ผ่านมาและที่ศึกษาว่าทำยังไงดีเราถึงจะสามารถทำให้คนไทยสุขภาพดี โดยที่กินยาให้น้อยที่สุดนะครับผมพบว่าจริงๆแล้วโปรตีนจากพืชและโปรตีนจากสัตว์เนี่ยมีความแตกต่างกัน แต่ดีคนละแง่มุมทำไมผมถึงบอกแบบนี้นะครับผมยกตัวอย่างข้อแรกแล้วกันถ้าพูดถึงวิตามิน โปรตีนจากเนื้อสัตว์จะมีวิตามิน B12 ที่สูงกว่า แต่โปรตีนจากพืชอาจจะได้กลุ่มของวิตามิน C ที่มากกว่า ดังนั้นสังเกตเห็นไหมครับว่ามันไม่มีอะไรดีกว่าครับเรื่องวิตามินเพียงแต่ว่าข้อเด่นที่แตกต่างกัน ข้อที่ 2 คือถ้าเราวัดเกี่ยวกับไขมัน เขาพบว่าการที่รับประทานโปรตีนจากพืชนะครับ จะได้กรดไขมันโอเมก้า 6 เนี่ยที่อาจจะต่ำกว่าและ 3 กับ 9 มากกว่า แต่ถ้าเรารับประทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ โดยเฉพาะสัตว์ใหญ่เช่น เนื้อหมูอย่างเงี้ยครับก็อาจจะได้โอเมก้า 6 สูงกว่า ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือด แต่สังเกตเห็นนะครับว่าจริงๆทั้ง 2 ชนิดก็มีไขมันเหมือนกัน เพียงแต่ว่าปริมาณไขมันเนี่ยแตกต่างกัน ข้อที่3นะครับเขาพบว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์เวลากินแล้วจะใช้เวลาในการย่อยได้มากกว่า เพราะว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยจะค่อนข้างมีกรดอะมิโนค่อนข้างสูงกว่า ถ้าเราเปรียบเทียบกันโปรตีนจากถั่วเหลืองเนี่ยถ้าปรุงสุกแล้วจะมีโปรตีนที่ต่ำกว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่ปรุงสุกแล้ว แต่ถามว่ากรดอะมิโนเหมือนกันเป๊ะไหมไม่เหมือนนะครับ ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเทียบกันคุณภาพมันเลยมีความแตกต่างกันในรายละเอียดของกรดอะมิโนด้วยข้อที่ 4 คือเขามีงานวิจัยค่อนข้างในแนวโน้มที่ว่าคนที่รับประทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะครับข้อดีก็คือจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดี แต่คนที่รับประทานโปรตีนจากพืช ข้อดีก็คืออาจจะได้เรื่องความย่อยง่าย โปรตีนจากเนื้อสัตว์ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อปลาอาจจะมีความย่อยง่ายกว่า เมื่อเทียบกับโปรตีนจากพืชเพราะว่ามันมีใยอาหาร ทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเนื้อสัตว์ในส่วนย่อยง่ายก็จะเป็นพวกปลา แต่เนื้อสัตว์ก็จะมีส่วนที่ย่อยยากเช่นเนื้อสัตว์ใหญ่หมูหรือเนื้อ ส่วนพืชเนี่ย นะครับถ้าเกิดว่าเราไปรับประทานถั่วจะสังเกตเห็นว่าเวลาเรารับประทานถั่วเนี่ยก็จะมีข้อเสียว่าถ้าเรารับประทานถั่วชนิดต่างๆ หรือธัญพืชเราได้โปรตีนเราจะได้แก๊สด้วย ดังนั้นสังเกตเห็นไหมครับว่าโปรตีนจากพืชและโปรตีนจากสัตว์ผมสรุปแล้วว่าเราสามารถรับประทานได้ทั้ง2ส่วนแหละขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ แต่สำหรับใครก็ตามที่เป็นสายวีแกนก็คือเป็นสายที่ไม่รับประทานโปรตีนจากสัตว์เลยนะครับ ก็อาจจะต้องเสริมโปรตีนนิดนึงเพราะว่าถ้าเรารับประทานโปรตีนจากผักอย่างเดียวผักจะมีโปรตีนค่อนข้างต่ำส่วนใครก็ตามที่เป็นสายวีแกนแต่ ขาดโปรตีนนะครับรู้สึกว่าตัวเองกล้ามเนื้อฝ่อรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยน้ำหนักตัวน้อย รู้สึกว่าตัวเองลงพุงง่ายนะครับอาจจะเป็นจากร่างกายมีโปรตีนที่ไม่เพียงพอนะครับผมแนะนำว่าให้หาโปรตีนเสริมเดี๋ยวนี้มีหลายยี่ห้อมากๆแต่ถ้าเป็นยี่ห้อที่ผมใช้กับคนไข้คลินิก แล้วก็เพื่อนๆในเพจที่ทานอยู่นะครับจะชื่อ Plant Based Whey Protein นะครับจะเป็นกล่องเขียวๆนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานเอาขึ้นให้ดูนะครับปกติใน 1 ซองจะมีโปรตีนอยู่ 21 กรัม เทียบเท่ากับไข่ใบใหญ่ๆ3ฟองนะครับโดยที่ใน 1 ซองเนี่ยมีโปรตีนพร้อมกับสารอาหารต่างๆ ที่ช่วยให้โปรตีนเนี่ยเข้าไปซ่อมแซมร่างกายได้ดีขึ้น 1 กล่องจะมีทั้งหมด 7 ซอง ราคา 1 กล่องคือ 1,200 บาทนะครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อทีมงานใน inbox ของ Facebook หรือใน LINE แอดของ Dr.Team ก็ได้นะครับ รักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังเลือกอาหารสุขภาพอยู่ จะเลือกโปรตีนจากพืชก็ได้ครับ หรือเลือกโปรตีนจากสัตว์ก็ได้ ไม่ผิดอะไรทั้งนั้น ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนมากกว่ากัน รักทุกคนนะครับ ขอให้แฟนๆทุกคนที่ฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นหุ่นดี แล้วก็มีความสุขตลอดไป แล้วเจอกันกับหมอทีมในทุกช่องทางนะครับ YouTube Facebook IG TikTok ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ